รายการสอนน้องร้องเพลงเป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมวัย 6-12 ปี
ดีดดีดดีดเป็นโดเรมีซีซีซีเป็นมีเรโด ตีตีตีจังหวะเร่งเราเป่าเป่าเป่าเป็นมีเรโด ดีดสี ตีเป่าเรามาเล่นดนตรี จะดีจะเป่าจะสีหรือตีเล่นอย่างมีความสุข
เวลาเสียงที่กลมกลืนกันฟังแล้วมันจะสบายหู แต่พอเสียงที่ฟังแล้วขัดแย้งกันเนี่ยฟังแล้วมันจะแปลงแปลกแปลกๆนะคะ
รู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าจะเพราะก็ไม่เพราะ
ใช่แล้วมันเหมือนจะเพราะก็ไม่เพราะจริงๆ แต่พอมันกลมกลืนกัน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า สุขสบายดีหรือ
สวัสดีค่ะ พบกับตุ๊กตานะคะ แล้วก็รายการสอนน้องร้องเพลงค่ะ เราก็สอนน้องนะคะมาหลายตอนแล้วนะคะ และแต่ละตอนที่สอนน้องเนี่ยก็มีการบ้านฝากเอาไว้ด้วยนะคะทำให้น้องๆเนี่ยได้พัฒนาการนะคะ ทางด้านดนตรีอย่างต่อเนื่องเลยละค่ะ รายการดีๆแบบนี้นะคะจะทำโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการค่ะ และแน่นอนนะคะตุ๊กตาสอนเองไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ต้องมีคุณครูมืออาชีพค่ะ ที่จะมาสอนน้องๆนะคะ นั่นก็คือครูแอนนันทนาบุญหลงสินเจริญครูแอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็น้องแพมด้วยนะคะ จะมาเรียนเป็นเพื่อนน้องๆนะคะ น้องแพมสาธิดาโชตยากฤษนะคะ ก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ของครูแอนตั้งแต่เด็กๆเลย
สวัสดีค่ะ
ครูแอนค่ะวันนี้ครูแอนจะมาสอนน้องๆเรื่องอะไรคะ
วันนี้จะมาเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเสียงที่น้องๆได้ยินพอเอาโน้ตที่น้องๆได้ยินมาผสมกลมกลืนกันแล้วเนี่ยน้องๆจะได้ยินถึงความกลมกลืนของมัน หรือว่าฟังแล้วมันขัดกันเหมือนเวลาที่เราฟังใครบางคนร้องเพลงแล้วบอกเอ๊ะมันแปลกๆเหมือนมันเพี้ยนอะไรเงี้ยนั่นก็คือเขาเกิดเสียงที่มันขัดแย้งกันขึ้นมาหรือเราเรียกง่ายๆว่าเสียงมันกัดกันอะเหมือนสิ่งอะไรที่มันมาเจอกันแล้วมันไม่กลมกลืนกันนะคะ วันนี้น้องจะได้รู้จักกับความกลมกลืนและความขัดแย้งของเสียง แต่ก่อนจะถึงตรงนั้นนะคะการบ้านที่เราฝากเอาไว้ ไม่ทราบว่าคุณครูผู้ช่วยทางบ้านเป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อคุณแม่ ช่วยให้น้องๆบันทึกตัวโน้ตในเพลงได้ยินใหม่ได้จบหรือเปล่าคะเดี๋ยวครูแอนจะเล่นเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นตาน้องๆที่จะบันทึกในท่อนจบของมันว่ามันบันทึกแบบไหนกันแน่นะคะ เรามาร้องด้วยกันค่ะ ได้ยินไหม คิดถึงเธอ ขอให้รู้ว่าคิดถึงเธอ ท่อนนี้ครูแอนเฉลยไปเรียบร้อยแล้วในอาทิตย์ที่แล้วนะคะ คราวนี้มาท่อนสุดท้ายของเพลงนี้นะคะ ครูแอนยังว่างไว้ก่อนว่าน้องๆจะไปบันทึกตัวโน้ตแบบไหนในบรรทัด5เส้นและกุญแจซอนนะคะ ลองมาฟังท่อนสุดท้ายของเพลงค่ะ ได้ยินไหม เสียงของดาวแงนมองฟ้าจะเห็นดวงดาว น้องๆได้ทำการบ้านมาหรือเปล่า ครูแอนจะเฉลยเดี๋ยวนี้แล้วนะคะ เริ่มต้นด้วยน้องๆจะต้องมีบรรทัด5เส้นก่อน ต่อจากบรรทัด5เส้นแล้วเนี่ยน้องๆต้องมีกุญแจซอนค่ะ เหมือนกันได้ยินไหม โดเร มี เสียงของดาว มีเรโด งานมองฟ้าจะเห็นดวงดาวเราเคยดูไว้แล้วมันคือโน้ตมีเรมีเรมีเรโดทีนี้จะบันทึกลงไปยังไงนะ มี เร มี เร มี เร โด น้องๆทำถูกต้องหรือเปล่าคะจริงๆไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเลยไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเลยที่บอกไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเพราะอะไรเพราะว่า ตอนต้นเนี่ยมันง่ายเพราะมันเหมือนเดิมเลยแต่ตอนหลังเนี่ยเราก็มีโน้ตที่เราเคยเฉลยกันไปแล้วมันก็เลยจริงๆก็แค่เอาไปบันทึกเท่านั้นเองนะคะน้องๆบันทึกได้ถูกต้องหรือเปล่าครูผู้ช่วยช่วยตรวจด้วยนะคะแล้วเรามาร้องเพลงนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้ยินไหม เสียง เอาตั้งแต่คิดถึงเธอเลยดีกว่านะคะเอาใหม่อีกครั้งค่ะ1 2 3ไปได้ยินไหม คิดถึงเธอ ขอให้รู้ว่าคิดถึงเธอ ได้ยินไหม เสียงของดาวแงนมองฟ้าจะเห็นดวงดาว น้องๆทำถูกต้องหรือเปล่าคะครูแอนเชื่อว่าต้องมีหลายคนที่ทำถูกต้องและคนที่ทำไม่ถูกต้องคุณพ่อคุณแม่ช่วยแก้ไขให้ถูกต้องด้วยนะคะครูแอนจะเล่นเพลงนี้อีกรอบหนึ่งค่ะ ได้ ยินไหม คิดถึงเธอ ขอให้รู้ว่าคิดถึงเธอ ได้ยินไหม เสียงของดาวแงนมองฟ้าจะเห็นดวงดาว น่าจะมีคนทำถูกต้องหลายคน และคราวนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มเรียนรู้ต่อไปในเรื่องของความกลมกลืนกับความขัดแย้งของเสียง เวลาเสียงที่กลมกลืนกันฟังแล้วมันจะสบายหู แต่พอเสียงที่ฟังแล้วขัดแย้งกันเนี่ยฟังแล้วมันจะแปลงแปลกๆนะคะ
อืม
หลายครั้งเนี่ยเวลาเราได้ยินเสียงเครื่องดนตรีที่ไม่ได้ตั้งสายแล้วมาเล่นกับเครื่องดนตรีบางประเภทที่ตั้งสายแล้วหรืออะไรเงี้ยเราจะมีความรู้สึกว่ามันไม่กลมกลืนกันเลยมันขัดแย้งกันจริงๆนะคะหรือว่าเราเรียกอีกอย่างว่ามันเพี้ยน นะคะหรือว่าถ้ามันกลมกลืนกันเราจะฟังแล้วมันนุ่มนวลมันไพเราะมันไปด้วยกันฟังแล้วมันเป็นเพลงที่เพราะได้เราเรียกว่าเสียงกลมกลืนนะคะ
อืม อืม
วันนี้น้องๆจะได้ฟังทั้งสองแบบเลยและจะได้ลองร้องด้วยว่าเสียงกลมกลืนจะร้องยังไงและถ้าเจอเสียงที่ขัดแย้งกันน้องๆจะรู้สึกไหมว่ามันน่ารำคาญแล้วก็มันรู้สึกร้องแล้วก็มันแปลกๆจริงๆนะคะเดี๋ยวลองมาฟังเสียงกลมกลืนกับเสียงขัดแย้งกันค่ะ ครูแอนจะเล่นให้ฟังที่เปียโน เวลาเสียงกลมกลืนเจอกันมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ แต่พอมันขัดแย้งมันจะเป็นอย่างนี้ พี่ตุ๊กตาฟังแล้วรู้สึกไงคะ
รู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าจะเพาะก็ไม่เพาะ
<laughs> ใช่แล้วมันเหมือนจะเพราะก็ไม่เพราะจริงๆ แต่พอมันกลมกลืนกัน เอาอย่างนี้ดีกว่าครูแอนจะให้น้องๆลอง วาดหน้ายิ้มกับหน้าบึ้ง หน้ายิ้มจะแทนเสียงที่กลมกลืนกันแล้วหน้าบึ้งก็จะแทนเสียงที่ขัดแย้งกันนะคะ น้องๆถ้าไม่มีดินสอหรือ กระดาษอยู่ใกล้ๆตัวเนี่ยทำด้วยสีหน้าก็ได้นะคะถ้าน้องๆยิ้มแสดงว่ามันกลมกลืนกันถ้าน้องทำหน้าเฉยๆหรือทำหน้าดุใส่ครูแอนเนี่ยแสดงว่ามันเป็นเสียงที่ขัดแย้งกันเอาละค่ะลองดูนะ เรายิ้มให้กันไหมคะ
ยิ้มค่ะ
ยิ้มให้กันนะคะกับเสียงนี้และถ้าเป็นเสียงนี้ล่ะคะพี่ตุ๊กตา
อันนี้ก็หน้าบึ้งใส่เลย
ต้องหน้าบึ้งใส่เลยดุ ต้องดุกันแล้วล่ะค่ะ อันนี้ล่ะคะน้องแพม อย่ายิ้มหวานมาเลยนะคะ แล้วถ้าอันนี้ล่ะคะคุณพ่อคุณแม่ลองดูซิว่าคุณลูกทำถูกไหม อันนี้ต้องบึ้งหนักเลยเพราะเสียงไม่เข้ากันเลยทีเดียวนะคะ นี่คือสิ่งง่ายๆที่คุณพ่อคุณแม่จะสอนน้องๆได้กับเสียงกลมกลืนกับเสียงขัดแย้งและน้องๆเองก็ฟังได้แล้วนะคะว่าสิ่งที่มันกลมกลืนกันเป็นยังไงและสิ่งที่ขัดแย้งกันเป็นยังไงวันนี้ครูแอนมีบทเรียนบทหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเพลงง่ายๆที่ครูแอนเชื่อว่าน้องๆหลายคนรู้จักและเราจะมาลองร้องเพลงที่มันเป็นเสียงกลมกลืนกับเสียงขัดแย้งกันอยู่ในบทเพลงบทนี้ค่ะ นิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหนอยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า สุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจไปก่อนละ สวัสดี ร้องได้หรือเปล่าลองมาร้องด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ตุ๊กตาเคยได้ยินไหมคะเพลงนี้
เคยได้ยินค่ะร้องเล่นตอนเด็ก
ตอนเด็กๆเลยตอนนี้ก็ร้องได้เพราะยังเด็กอยู่ค่ะ
ๆโอ้โห
น้องแพมเคยได้ยินไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
นี่แก่แล้ว
น้องแพทต้องร้องเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อโอเค งั้นเอาเนื้อให้น้องแพมดีกว่าน้องแพมจะได้ช่วยครูแอนร้อง พี่ตุ๊กตาครับพี่ตุ๊กตาว่าเพลงนี้ น้องๆจะหานิ้วโป้งเจอไหมคะ
นี่ค่ะต้องเจอแน่นอนนะคะ
ใช่เพราะน้องๆต้องรู้จัก
กำหมัดขึ้นมาเลยนิ้วแรกของมือเลยนะคะ
อ้าว
ที่อยู่ริมที่สุดนี่
นิ้วโป้งอยู่นี่เอง
อยู่ริมแล้วก็สั้นด้วยบางคนบอกอยู่ริมอันนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่อยู่ริมแล้วสั้นกว่า
สั้นกว่าแล้วก็อ้วน
และอ้วนกว่า นิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหนอยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจไปก่อนละสวัสดี มาร้องพร้อมกันนิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหนอยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจไปก่อนละสวัสดี เดี๋ยวครูแอนจะทำเสียงกลมกลืนกับเสียงขัดแย้งให้ดู
ค่ะ
เอากลมกลืนก่อนดีกว่าเพราะขัดแย้งจริงๆครูแอนว่าไม่ควรจะเรียนนะเพราะเรียนไปแล้วเดี๋ยวน้องๆจะร้องเพลงเพี้ยนได้
อ๋อ
ตรงคำว่าอยู่นี่จ้านะครูแอนจะร้องอยู่นี่จ้าน้องแพมร้อง เดี๋ยวครูแอนต้องไปที่คีย์บอร์ดซะแล้ว
จะเห็นฟังเสียงได้ชัดเจนมากกว่า
ใช่ น้องแพมจะต้องร้องว่าอยู่นี่จ้า นะคะ1 2 3อยู่นี่จ้า ครูแอนจะร้องว่าอยู่นี่จ้านะคะมันเหมือนกับครูแอนกำลังเดินขึ้นบันไดในขณะที่น้องแพมเดินถอยหลังลงมานะคะ1 2 3ไป อยู่นี่จ้าอีกทีนะ1 2 3อยู่นี่จ้า ฟังแล้วมันกลมกลืนกันไหมเพราะมันเป็นแบบโน้ตนี้ค่ะพี่ตุ๊กตา หรือที่เอาง่ายๆ ฟังแล้วเป็นไงบ้างน้องๆที่บ้าน เอาล่ะค่ะถ้าที่บ้านมีคุณครูผู้ช่วยคือคุณพ่อคุณแม่ให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ฝ่ายหนึ่งและคุณลูกอยู่อีกฝ่ายหนึ่งนะคะคุณพ่อคุณแม่จะเดินขึ้นบันไดไปพร้อมกับครูแอนโดยที่เราจะร้องว่าอยู่นี่จ้า แล้วคุณลูกๆลงบันไดมาพร้อมกับน้องแพมร้องว่าอยู่นี่จ้าน้องแพมร้อง1 2 3อยู่นี่จ้าครูแอนจะขึ้นบันไดอยู่นี่จ้า น้องแพม อยู่นี่จ้า เราจะมาร้องพร้อมๆกัน3 4อยู่นี่จ้า
อ
ต่างคนต่างต้องมีสมาธิมากๆเลยเวลาเราร้องอะไรที่มันเป็นกลมกลืนหรือขัดแย้งกันพอเราไม่มีสมาธินิดนึงเนี่ยเสียงที่เคยกลมกลืนกันก็จะขัดแย้งกันได้นะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาร้องเพลงนี้ด้วยกันลืมเรื่องเสียงกลมกลืนหรือขัดแย้งไปก่อนเรามาร้องเพลงนิ้วโป้งอยู่ไหนด้วยกันก่อนนะคะ
ืม
นิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหนอยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า สุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจไปก่อนละ สวัสดี ง่ายๆเลยเอาท่าทางประกอบด้วยดีกว่า
อืมได้เลยค่ะเพราะว่าทุกคนต้องมี
นิ้วโป้งอยู่ในนิ้วเราจะเอานิ้วมือของเราสองอันนี่แหละนะคะค่อยๆเดินมาหากันนะคะเด็กๆนิ้วโป้งอยู่ในนิ้วโป้งอยู่ในอยู่นี่จ้า เราจะหันทีละมืออยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า โอเคเอาใหม่นะ1 2 3นิ้วโป้งอยู่ในนิ้วโป้งอยู่ในอยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า สุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจไปก่อนละ สวัสดี นี่เราจะเลิกรายการกันแล้วเหรอคะ
นี่เป็นเพลงจบรายการนะคะวันนี้
ไม่ใช่ค่ะยังนะคะไปก่อนละไปก่อนละเราหันมาบ๊ายบายเพื่อนไปก่อนละสวัสดี
อืม
เด็กๆทำพร้อมกันค่ะ1
อืม
2 3ไปนิ้วโป้งอยู่ในนิ้วโป้งอยู่ในอยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า สุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจไปก่อนละ สวัสดี เป็นการสอนให้เด็กๆ สวัสดีสวยๆด้วยนะคะ
ไหว้กันด้วย ก่อนที่จะไหว้นี่ร้องเพลงนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะโหอย่างนี้จะไปไหนทีนานเลยนะคะพี่ตุ๊กตา
ต้องให้คนรับไหว้รอก่อนบอกจบเพลงก่อนนะคะแล้วค่อยรับไหว้
รอก่อนสักครู่ <laughs> แล้วค่ะมาร้องเพลงนี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเชื่อว่าน้องๆร้องได้กันทุกคนค่ะ นิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหนอยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า สุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจไปก่อนละ สวัสดี จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราร้องเพลงได้อย่างเงี้ยเสียงกลมกลืนกับเสียงขัดแย้งกันเป็นเรื่องที่จะไม่เกิดขึ้น เราจะอาจจะร้องแล้วกลมกลืนน่ะไม่ยากแต่ขัดแย้งกันจะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะคะคราวนี้ครูแอนจะให้ลองฟังดูนะคะโน้ต3ตัวที่เราเรียนไปโดเรมีถ้าครูแอนเล่นตัวโดพร้อมกัน เสียงที่ฟังแล้วเป็นไงคะ ต้องยิ้มไหม
ก็ ยิ้มค่ะไปด้วยกันได้
ยิ้มเพราะมันกลมกลืนไปกันได้ทีนี้ถ้าครูแอนเล่นตัวโดกับตัวเรพร้อมกัน
มันก็จะขัดแย้งกัน
ต้องหน้าบึ้งแล้วล่ะใช่ไหมและถ้าครูแอนเล่นตัวโดกับตัวมีพร้อมกันล่ะคะ
หน้าบึ้ง
ฟังแล้วกลมกลืนยิ้มได้เลยทีเดียวแสดงว่าในโน้ต3ตัวที่เรารู้จักโดเรมีถ้าเราร้องโด ไปพร้อมๆกันโด เสียงที่ออกมาจะกลมกลืนกันแต่ถ้าเมื่อไหร่เราร้องตัวโดกับตัวเรไปพร้อมๆกัน เสียงที่เกิดขึ้นจะเป็นเสียงที่ขัดแย้งกันแต่ถ้าเมื่อไหร่เราร้องโดกับมีไปพร้อมๆกัน เสียงที่เกิดขึ้นก็จะกลมกลืนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะใน3ตัวนี้โดเรมีเรามีทั้งโน้ตกลมกลืนและโน้ตขัดแย้งให้ได้ยินเอาล่ะค่ะคราวนี้น้องแพมร้องแต่โดอย่างเดียวโด นะคะครูแอนจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนับ1 2 3โด น้องแพมร้องโดต่อไป1 2 3เร พอมันเป็นเสียงร้องก็แปลกเหมือนกันเห็นไหมมันขัดแย้งกันน้องแพมร้องโดต่อไป1 2 3มี ฟังแล้วมันกลมกลืนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นวิธีง่ายๆที่เราจะฝึกเสียงกลมกลืนและเสียงขัดแย้งกันถ้าที่บ้านใครมีคีย์บอร์ดหรือเปียโนนะคะยิ่งฝึกง่ายใหญ่เลยแต่ถ้าไม่มีเราฝึกโดยการใช้เสียงของเรานั่นเองค่ะเอาละค่ะเรามาทบทวนบทเพลงได้ยินไหมคิดถึงเธอแล้วต่อด้วยนิ้วโป้งอยู่ไหนกันดีกว่าค่ะ ได้ยินไหมคิดถึงเธอ ขอให้รู้ว่าคิดถึงเธอ ได้ยิน ไหม เสียงของดาว แงนมองฟ้าจะเห็นดวงดาว นิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหนอยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า สุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจไปก่อนละ สวัสดี เราจะทำให้มันกลมกลืนอยู่นี่จ้า อยู่นี่อยู่นี่จ้ากับอีกคนจะต้องร้องอยู่นี่จ้า ใครจะร้องอันไหน
แพมร้องอันปกติแล้วกันค่ะ
โอเคค่ะดีมาก <laughs> 1 2 3 ไปนิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหนอยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า สุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจไปก่อนละ สวัสดี พี่ตุ๊กตาฟังแล้วพร้อมไหมคะพอเราใช้เสียงกลมกลืนกันมาช่วยเนี่ย
ฟังแล้วท่อนหลังรู้สึกว่ามันจะมีขัดแย้งนิดหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่อยู่นี่จ้ามาเจอนิดหนึ่งใช่ไหมคะเอาละคราวนี้นะคะตาน้องๆแล้วที่จะไปหาเพลงอะไรก็ได้ที่มาลองร้องดูแล้วก็ดูซิว่าถ้าเราร้องพร้อมๆกันไปเนี่ยเปลี่ยนโน้ตหรือเปลี่ยนทำนองบ้างเนี่ยมันจะเกิดความขัดแย้งหรือเปล่านะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะถ้าง่ายๆเลยน่ะคุณพ่อคุณแม่ให้น้องๆฝึกเพลงของเราไปเรื่อยๆตั้งแต่เพลงดีดสีตีเป่าเพลงคุณลุงแมคโดนัลล์มีฟาร์มใหญ่หรือว่าเพลงปุ้นปุ้นฉึกฉักรถไฟก็ได้เพลงไหนก็ได้ลองฝึกดูแล้วน้องๆจะได้รู้ว่าเพลงแต่ละเพลงเนี่ยสามารถช่วยให้น้องร้องเพลงและมีโน้ตที่แม่นมากขึ้นนะคะเพราะจริงๆแล้วการร้องเพลงเนี่ยถ้าน้องๆจำโน้ตได้แม่นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะได้เสียงที่ไพเราะไม่ขัดแย้งนะคะเราร้องเพลงเราต้องร้องให้ไม่ขัดแย้งนะแต่เราต้องเรียนรู้ว่าขัดแย้งเป็นยังไงก่อนถึงจะร้องให้ไม่ขัดแย้งได้ค่ะจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยนะคะบทเรียนง่ายๆเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่น้องๆใช้วิจารณญาณในการฟังเท่านั้นเองพอฟังได้แล้วเนี่ยน้องๆจะรู้แล้วล่ะว่าอันเนี้ยร้องแล้วมันเพี้ยนหรือไม่เพี้ยนนะคะซึ่งน้องๆก็ฝึกด้วยตัวเองได้แต่ก่อนอื่นนะคะคุณพ่อคุณแม่คะคุณครูมีการบ้านอีกแล้วละค่ะ
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วค่ะ การบ้านเนี่ยจะง่ายๆมากเลยนะคะเพราะว่าในบทเพลงของเรา
ค่ะ
ดีดสีตีเป่า ความจริงเนี่ยมันง่ายมากเพราะว่าโน้ตตัวโดเรมีมันอยู่ตรงไหนเนี่ยน้องๆน่าจะหาเจอนะคะ
อืม
ทีนี้เนี่ยพอน้องๆเจอโน้ตตรงนั้นแล้วเนี่ยนะคะแทนที่น้องๆจะร้องเป็นโดเรมีให้น้องๆเงียบแล้วน้องๆใช้สัญญาณมือแทนในโน้ตเพลงดีดสีตีเป่านะคะอย่างเช่นสมมติตอนต้นรายการเริ่มเพลงมาปุ๊บเนี่ยให้น้องๆลองร้องไปแล้วพอถึงท่อนที่มันเป็นโน้ตโดเรมีให้น้องๆใช้สัญญาณมือแทนนะคะเอาล่ะลองมาร้องด้วยกันดูดีกว่า
อืม อืม
อยู่ไหนนะ พี่ตุ๊กตาจำเพลงนี้ได้หรือยังเอ่ย
จำได้แล้วค่ะ เดี๋ยวให้ขยื่น กระดานไหมคะ
ทำไมล่ะคะ
ก็มีเนื้อร้องอยู่
อ๋อไม่มีแล้วค่ะ
อ้าว
เพราะว่าคุณครูรู้ว่าน้องๆทำได้แล้วก็เลยไม่ต้องมีแล้วใช่
ลบไปเลย
เอาล่ะไม่เป็นไร ดีดดีดดีดเป็นโดเรมีใช้โดเรมีแทนนะ 1 2 3อ้าวดีดดีดดีดเป็นโดเรมี
อืม
ซีซีซีเป็นมีเรโด พี่ตุ๊กตาเอาล่ะไม่เฉลยต่อแล้วเพราะมันเป็นการบ้านค่ะให้น้องๆกลับไปทำที่บ้านดีกว่าคราวต่อไปเราจะมาเฉลยเพลงนี้พร้อมสัญญาณมือกันนะคะเอาล่ะค่ะคราวนี้พี่ตุ๊กตามีอะไรจะฝากน้องๆบ้างไหมคะ
ไม่เฉลยนะคะ โอเค ก็ต้องฝากเอาไว้นะคะอย่างที่ครูแอนให้การบ้านไปกว่าจะถึงครั้งข้างหน้าเนี่ยนะคะอย่าลืมไปซ้อมกับคุณแม่ด้วยว่า
ใช่
เอ๊ะทำสัญญาณมือยังไงให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องๆนะคะอยากมาร่วมเรียนกับรายการสอนน้องร้องเพลงนะคะสามารถลงทะเบียนได้เลยค่ะส่งชื่อที่อยู่นะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะเบอร์ติดต่อเนี่ยส่งมาเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทางจดหมายนะคะอาจจะแนบถ้อยคำความรู้สึกถึงรายการของเราก็ได้หรือว่าจะส่งเป็นอีเมลมานะคะทางรายการค่ะจะมี VCD บันทึกการสอนนะคะแล้วก็ยังมีหนังสือเรียนรวมไปถึงวุฒิบัตรนะคะที่จะประกาศให้ว่าน้องๆเนี่ยจบหลักสูตรกับครูแอนเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะส่งกันมาเยอะๆได้เลยนะคะครั้งหน้านะคะเราจะมาทบทวนกันบ้านกันนะคะที่ครูแอนฝากเอาไว้รวมไปถึงบทเรียนใหม่สนุกๆนะคะรอน้องๆอยู่แน่นอนค่ะส่วนนี้นะคะเราทั้ง3คนค่ะครูแอนตุ๊กตาแล้วก็น้องแพมต้องลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
มี ฟา ทีนี้มาดูว่าโน้ตตัวฟาสัญญาณมือมันเป็นยังไงกันนะโด เร มีเอาละตัวฟาทำอย่างนี้ค่ะ รู้ว่าคิดถึงเธอ ง่ายไหมเอ่ยเอาล่ะ ทำสัญญาณมือด้วยนะ ดีดดีดดีดเป็นโดเรมี สีสีสีเป็นมีเรโด ตีตีตีจังหวะเร่งเราเป่าเป่าเป่าเป็นมีเรโด
ดีดดีดดีดเป็นโดเรมี สีสีสีเป็นมีเรโด ตีตีตีจังหวะเร่งเราเป่าเป่าเป่าเป็นมีเรโด ดีดสีตีเป่าเรามาเล่นดนตรี จะดีจะเป่าจะสีหรือตีเล่นอย่างมีความสุข